เดี๋ยว
ฮะ
เป็นไง มีตัวหนักๆวะ ไม่
ใหญ่ปะเนาะเนี่ย
ยุบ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 อยู่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พอดีเลย
โอ้ยสู่มือครับพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว
กินบักเลิกเลย
เออบ่มีรถ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้อยู่กับบาแบงครับพญาแป้นหมาบักตรงเลงั
คร บ ครับผม
ไทยบ้านหนองเรือนะครับ ครับมื้อนี้หาอยู่หากินนะครับผมก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับ เบ็ดที่เตรียมมากับทั้งหมดยี่
ยี่ห้า
ยี่ห้าหลัง
ใส่หลายบ่ได้เมื่อยฮ้อน
<laughs> ช่วงนี้ก็น้ำมันแห้งมันแรงพวด
ที่ไปหากินตั้งใดแล้ว
อืม ครับสำหรับเหยื่อที่เรามาใส่วันนี้นะครับผม ก็จะเป็นเหยื่อแมงจีซอนนะครับเตรียมมาจะหาสิบตัวเนี่ยนะครับเบ็ดบ่ไหล
เมื่อแรงก็จะจับเขียดอีหมูใส่พร้อม
อืม ไปลุยครับพี่น้อง
ไป ต้นโดนยังได้เฮ็ดเท่านึงคลิปอ่ะ จัก แนวใดมันยากโพดมองหาอยู่หากินกัแห้งแล้งไปเบิดอันนั้นดินเลย
เอาครับคลิปนี้มาล่าปลาช่อนนะครับก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าชอบนะฮะ กดติดตามช่องไทบ้านหนองเรือนะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมคลิปนี้สิมานบ่
มาเบ็ด
อ่ะ
เขาใส่กันนั่นเบ็ด
เจ้
เออแต่ว่าเขาบอกเงี้ยมาเสียบ
อืมอันนี้เบ็ดข้างไว้ตัวเนี่ยผู้ใดมุ่งมาใส่อ่ะ ไปครับลุย ตรงมา ตรง มาเร็ว
หลายหลาย
โอ้เบ็ดก็เจ้าใส่ไว้ตัวนี้เงี้ยเขียดตัวนี้หอยอ้นต้นอยู่ครับพี่น้อง นู่น เบ็ดเงี้ยเขียดอีโม่ตัวนี้
เอาสุดๆนี่มันเป็นเนี่ยมัน มัน
ครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมมาใส่เบ็ดนะฮะ
ปลายเบ็ดวะนี่
ตรงเลงกับหาเลาะหาหนูนะครับ
ไปเกี่ยวหญ้าดีตัว เกี่ยวหญ้าอย่างดีเลย
มาครับพี่น้อง มันรุ่นเบ็ดกันนะครับ ว่า สิหมานบ่
ไม่ได้ปลาบ่หอย
บ่ได้ปลาก็เอาบักหอยแทน บ่มีบัวมีบะเนี่ยนะ
ไม่ได้ปลา โอ้หอยก็ไม่กินเลย โอ้
นี่ยัง
ปลาดิ
ขาวเพิ่นๆอยู่นั่น
เออโอ้
โอ้นี่ครับ
ใส่คนใส่
เตรียมหนึ่งมาแล้วครับพี่น้อง
ได้อยู่เด้ ได้อยู่
นึกว่าแต่สิบ่มี ยางเก็บบักหอยมาสั่นนะครับ
อืม
โอ้ยใส่ปนเลยงามๆเลยว่ะกำหัดพอดี แมงมาหลายแท้ละบัดเนี่ย เบิ้งครับพี่น้องแมงมาซะ
โอ้เจ้าบ่หลุด ปนแล้วได้ปนแล้ว
เอาใส่ปนครับ เตรียมหนึ่งครับพี่น้องเงี้ยยีซ้อน
โอ้
ไปยัง
ปลาคอ
โอ้
นี่ซ้ำนี่บ่ปลาอยู่นี่
โอ้ตายแล้วจีนะ
นี่ปลาเงา
โอ้ ตายแล้ว
โอ้ยังกัดมัน
พอใหญ่แล้ว
เอ๊ะ
สงสัยตัวน้อยกินตัวใหญ่มา ลุย
บอกหอยบ่ เห็นบอกหอยบ่นั่นนะ
เส
นั่นอยู่ เออนั่นน่ะเน้นไหม นี่
บ่เมียนอีหยังคือจุบจับจุบจับ
อ๋อ ตายกันแบบวัวมีเนี่ย
เฮียกับเบิดเลยครับบัดเดี๋ยว เปลี่ยนสู้หลังเนาะ
ให้จมเนี่ย เดี๋ยวมันจะกินเดี๋ยวนี้
เอาไปรุ่นมืออื่นเศร้า เอ๊ะมีเปลี่ยนมั้ย
นี่นะนี่ตายนะ
หลังสุดท้ายแล้ว เมียกับสิบ่มีเปลี่ยนครับพี่น้อง เดี๋ยวมีอยู่นะ
ไป
นั่นนะ เนี่ยใส่ตายไปรถนั่นแหละ <laughs> เล่นเงี้ยแทบสู้หลังครับ
เบิดตอดวะ
เป็นไปได้ เอาครับเบิ่งผลงาน ครับค่ำคืนนี้ก็ นี่นะครับปลาช่อนสองนะครับพี่น้อง
พ้นแล้ว
อืม
หายากจังเป็นหยังจึงหายากบ่เป็น
พอได้ปน <laughs> แล้วก็บักหอยนะครับเดี๋ยวเอาไปถัดไปดักปลาไหลนะครับ
น้ำมันแห้งเบิด น้ำมันแห้งเบิดมองใดก็ได้
ช่วงนี้มันแรงโพด
แรงแฮะ
ปีนี้แรงนะครับแรงแต่ต้นปีเลยครับพี่น้อง ยังบ่ทันกลางปียังบ่ทันในสงกรานต์
เออมันสิบ่มีน้ำทางไว้แท้ก็สิแห้งเนาะเอาไว้
โอ้ แห้งเบิด ไอ้ตรงขี่รถนะ ขี่รถ เอาขี่รถเนี่ย เออ เอาไป สวัสดีตอนเช้านะครับพี่น้อง ยามเบ็ดกูเบ็ดนะฮะ ครับลุ้นกันครับเช้านี้
ไข่ไข่
ฮะ
จะสิอยู่บ่อยู่เด้อนี่
สงมีอาการ
โอ้มึง อยากเล่น ดึงทำไมเล่น
เออ
โอ้
อุ้ย
เป็นนักๆเลย
ไม่ยังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เองนะนี่เห็นหัวเห็นหัว
เอ๊ะ
เป็นเป็นเลย
เอ๊ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวมันดึงด้วยนะ
โอ้โหกำหัดพอดี
โอ้โห โอ้ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเย็นเย็นโอ้ตุ๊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 
จับเลยจับเลยจับหัวหน่อย
พอดีเลย
โอ้ยสู่มือครับพี่น้อง
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
เออแต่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 ใจเย็นดูตัวนี่เหรอตัวตัว ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม โอ้
โอ
เอาละ
้
โอ้โหโอ้โห โอ้
มาครับหมานเลยมาเนี่ย หลังแรกนี่แหกหมานตัวเนี่ย
แล้วยังไงได้ยินเสียงบัวอยู่กูยางมาเนี่ยแม่ง
โอ้บุดา
ยาวเนี่ยกูได้ยินเสียงบัวอยู่เนี่ย
มาครับพี่น้อง ของแท้อีหลีครับ เหยื่อแมงจีซอนนะฮะ
ใส่การแล้ว
นี่ ของแท้เหยื่อแมงจีซอน
ตัวหน่อยเด้
ใส่เบ็ดหนาแรงนะครับ
กินบักเลิกเลย
เออบ่มีรถ
โอ้ ไม่รู้โอ้
ตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณจักขีดนี่บ่ถึงโลดอก
โอ้โลโลโลใส่โลแล้ว
ถึงอยู่บ่
เน้นหนักเลย
มัน
ปลามด่วน
เดี๋ยว เอา มันละครับ
โอ้ เอามัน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 
เตรียมแรกเช้านี้
อันนี้ถุงกระเทียวนี่ม้ามไหนมันมัน
หลังแรกแหกมันว่าสั่นวะ <laughs> ไอ้ครับเดี๋ยวเบิ้งหลังต่อไปเนาะ โอ้เลี้ยงหลังมาอีกแล้วครับ หลังนี้ก็หมูบนะครับพี่น้อง
โอ้ยการ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เป็นไง มีตัวหนักๆวะ
คือมันหนักว่ะ
ไม่หลุดดิ
อยู่อยู่อยู่นั่นไผ่มัน
อุ้ยอุ้ยอยู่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 ครับ
โอ้นี่ เอาหน่อย
ขอหน่อย ลากขึ้นโคกรถ
อ่ามันหลุดเอง
เออ
เออโอ้ยเวียดหัก
ใส่โอ้
โอ้หัก
ใส่นี่ ซ้ำมือคืนครับใส่ปน มือคืนก็ได้ซ้ำพี่ละ
เออเบียดไหม หักเลย เออสีน้ำแดง
อ่ะแต้มสองเช้านี้นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อตุ้มเที่ยวไปขัดกัน
อืม โอ้ยหลังนี้หมูอยู่แล้วครับ มีอาการอีก ไม่
เดี๋ยวก็เนาะเนี่ย โอ้ย
อยู่ปะ ตึงๆ
โอ้อยู่
สาวแหน่บ้าง
โอ้อยู่
หลุด
เอ๊ะเสียดายอ่ะ
โอ้
อืม
ตั้งนี่เงียบๆมา
ป่าปป่าป
หลุดตัวเนี่ยหลังเนี่ย
ปลาเห่าหรือเนี่ย
ฮะ นี่รอบป่าข้าเจ้านะครับนี่มาเบื้องหลังนี่นะครับ ยุบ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 อยู่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอายังเนี่ย
โอ้โห
ช่อนบ่
งามเหรอ
เออ ซ้ำมาคืนละ เห็นไหม
เอา
อ่ะแต้มสามเรานี่ครับพี่น้อง มีรุ่นอีกวะบัดนี้ เบ็ดกระชิใกล้เบิดแล้วตอน เบิดแล้วครับเบ็ด ยี่สิบห้าหลัง บ่ต้องไปใส่ลายนะครับ เน้นคุณภาพเอา จำนวนบ่ต้องหนาแรง ของแท้อยู่ใหญ่จีซอน หนาแรงนี่ครับ
ขึ้นมาแต่คุณ
อย่างห้อยงูนั่น อันนี้ห้อยงูนะครับ มันเลื่อย มันขึ้น พ่อเจ้าที่ งูเห่าครับงูเห่าไทยเมื่อคืน ถ่ายประทันนะครับตกใจงู ไอ้มีผลงานบ่เศร้านี่ตัวเล็ก เออ กับลูกน้องมึงอะ ชวนกันมาอย่างก็ว่า
ใส่โลอะโลเนี่ยตั้งหล่น
ถึงวะ
ไปต้มแล้วแม่
มันเก้าขีดบ่พอโลอยู่บ่
มึงที่เด่นยังกับกู โลแล้วนะ ปลารุ่นนี้กูเคยจับมาแล้ว
แม่นบ่
ฮะ
กับหมูหุ่มนี่โลแน่นอนเด้อ
เออ แมน อ้วนจ้อย
อ้วนแล้วปลาหน่อยมันหลาย ครับ ผลงาน เช้านี้นะครับ ก็ถืออยู่สามตัวนะครับนี่ปลาช่อนอันนี้ใส่พ่นนะครับท่อดำมีดนี่แหละ
นี่ ภายในปีนี้เพิ่งได้จับพัดนี่แหละ
อ่ะนี่ครับ ตัวใหญ่ต้นปีนะครับ
ถือว่าโอเค
ตัวนี้ก็เกือบโลแล้วล่ะ
เอ๊ะ
โลหรือเกือบโล
โล
งั้นบ่
โล
ครับใหญ่เลยครับ
เสียกูหลดแบ่งเฮ้ยทำได้หลาย
กำบ่หุ่มนะ
ใส่เบ็ดจน
<laughs>
ทอดปานนี้น้องเตียน กันกำระยะนี่บ่อยู่ละสองโล
อ่ะ เบ็ดทั้งหมดยี่สิบห้าลังนะครับบดเน้นจำนวนแต่เน้นคุณภาพเนาะ
เอาละซ้ำนี่
พูดนะใหญ่เติบครับเดี๋ยวต้มอยู่ดอกบัดนี้
นี่ก็ รวมทั้งหมดแล้วกับเมื่อคืนอีกสอง
อืม เมื่อคืนสองนะครับ
มื้อนี้สามห้า
รวมกันทั้งหมด ห้าแต้มเนาะ
คุ้มเด้นะ
อ่ะ
แม่นเราบ่คุ้มเด้
สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า หมันนะครับ พี่น้องให้พี่น้องได้ชมกันครับ มาลาปลาคอใหญ่กะ
เฮีย
ประสบผลสำเร็จครับคลิปนี้
เฮียกิซอน
สุดยอดของแท้อีหลีครับเฮียกีซอน เอาละครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไทบ้านหนองเรือนะครับผม
ลูกหลานตรง
โอ้ลูกหลานบักโต้งนะครับพุ่นนะ
หลายโพดคือกันยัง
แตกสุดๆเลยพุ่น สีแดงกันนะครับมาใครถึงไป
อ่ะ ไปไปหาลูก
ไปครับ คลิปนี้ก็ถือว่ามัน กดติดตามไหมครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมแหงวัฒนำปีนี้กี่ไร่หลายแหงน้ำแหงหลายพุ่น ซ้ำแบบปีกายนี่ใส่ซ้ำนี่น้ำมันเต็มนี่อยู่เด้
เมียนปีนี้น้ำแห้งหลาย
ว่าไหว หากินลำบากนอกจากว่านแหน้ำห่วยน้ำหนองน้ำมันตะแทดล้ำตะแทดละบันน้ำแหง